ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อตานี
เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด วันควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่บ้านและกำนัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมยูอิฮาตโนะโซระอาอิมิบิมาเรียโอซาวะนะครับวันนี้ก็จะมาเอ่อเรียนการทำส้มตำนะวันนี้ก็จะมาดูกับน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
น้องตุ๊กค่ะ
น้องตุ๊กโอ้โหเป็น ผมตำไม่เป็นนะวันนี้ก็จะให้น้องเขาสอนตำบักหุ่งนะมาดูมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็ดูเขาใส่ โอ้มันก็
หมดแล้ว
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมีครกก่อนเอ้ยมีสากก่อนนะครับ อันนี้คำเตือนนะครับเอ่อสาวเกย์ไม่ไหมเอ่ออย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ มันเอาไว้ไอ้ ตำอย่างเดียวนะครับ นี่เรามาดูครับตะกอง นี่ครับดูน่ากินมากเลยครับ โดยเฉพาะแม่ค้าเอ้ยไม่ใช่ไอ้ น้ำส้มตำใช่ไหม อันนี้ ส่วนนี้ก็คือหมูยอนะครับ โอ้เขาทำอย่างนี้เองเนาะไอ้ส้มตำ คืออ่าผมก็โฟกัสไปที่ส้มตำอย่างเดียวนะตอนนี้มันดูน่ากินมากเลย นี่ตากล้องตากล้อง นี่นี่นี่ดูนี่
ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อตา
น่ากินมากเลยครับตอนนี้ดู ส้มตำก็หอมหอมครับ กลิ่น ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนชิมนะ อันนี้เป็นการแสดงนะครับถ้า ดูอยู่ก็ อย่า โกรธนะ
ใช่เลย โดนใจฉันเล
เป็นยังไง
ย
ใช่ปะ
แซ่บมากเลยครับ โดยเฉพาะแม่ค้า หลังจากตำส้มตำเสร็จ แล้วก็ไปตำอย่างอื่นต่อนะ เตะตำเตง พอดีเลยครับใช่เลยสเปคเลย หมายถึงรสชาติส้มตำนะครับที่ผม ตอนนี้ก็คือขั้นตอน เทลงถาดนะครับ ก็ผมดูไม่ค่อยถนัดนะครับผมก็ต้องมาดูอย่างที่ อืมมัน สุดยอดมากเลย นี่ก็คือสากนะครับ อย่าไปใช้ในทางที่ผิด อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พันห้าค่ะ
จริงนะ
ค่ะ
ลดลดได้ไหมเนี่ย
ลดไม่ได้ค่ะลดสุดๆแล้ว
พันห้าครับท่านผู้ชม เพลงผมก็ผมก็สู้ครับเพราะว่ามันกินแล้วคืออร่อยมากอาหารนี้
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
Muñañyo.